คืออ้ำเลิกตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยคือเราก็ไม่ไม่ไม่รับรู้เรื่องอะไรแล้วก็อ๋อเรื่องหึงหวงทุกคนบอกว่าอ้ำหึงหวงไม่มีเลยนะคะไม่เคยโทรเช็คไม่เคยเรื่องผู้หญิงไม่เคยมีทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงแล้วก็ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องผู้หญิงเลยอะแล้วก็ไม่เคยถามเรื่องผู้หญิงด้วย ไม่ใช่เรื่องผู้หญิง
พี่อ้ำครับอนุญาตถามถึงสาเหตุที่หลายๆคน
สาเหตุที่เลิกกันน่ะเหรอคะเรื่องเดิมเหมือนเมื่อสามปีที่แล้วที่เลิกก็คือเรื่องเดิมไม่มีเรื่องอื่นเลยไม่มีเรื่องผู้หญิงไม่มีอะไรเลยค่ะเป็นเรื่องที่นิสัยที่เราไม่เหมือนกันจริงๆพยายามปรับแล้วปรับไม่ได้แล้วก็ไม่เกิดเกิดเหตุการณ์แบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำแบบหลายรอบมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออก็ต้องพอกันแค่นี้
มันมันเป็นการจบไม่ดีใช่ไหมคะพี่
ไม่ค่อยดีแต่ก็คือว่าไม่ได้เกลียดกันค่ะแหมไม่มีใครจบดีหรอกจะบอกจบดีน้อยอะโอกาสน้อยค่ะก็คือ
แต่แต่ก็แต่ก็คือคุยกันแบบว่าเหมือนจับเข่าคุยกันแล้วว่ามันแบบไม่น่าจะไป
ไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันสิจะมาจับเข่าคุยกันมันเป็นไปไม่ได้ เออค่ะ
แล้วณวันนี้ก็คือยังเป็นเพื่อนกันอยู่ได้ไหมครับเพราะเรื่องมันก็เบาๆลงแล้ว
คือ เราพยายามที่จะไม่เกลียดกันคือเล่นเกมยังเจอออนไลน์กันยังเจอชื่อเข้ามาเล่นด้วยกันอยู่แต่แค่เราไม่ได้ติดต่อโทรคุยกันหรือว่าไม่สร้างความเกลียดไปมากกว่านี้ขอให้เกลียดกันเท่านี้พออย่างเงี้ยค่ะ
สองที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรออกมาพี่อ้ำ
คือเรื่องของเรื่องใช่ไหม วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเพื่อนมาหาอ้ำก็มาเขาดาวที่บ้านอ้ำแหละเสร็จแล้วตีหนึ่งกว่าๆเขาก็ไปเที่ยวต่อ
ครับ
น้องก็ไปเที่ยวต่อแล้วก็ไปเจออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านเดียวกับที่เป็นรูปเป็นข่าวอันนั้นนะคะคนละร้านกันของเพื่อนอ้ำไปเจอที่เอกมัยมันดึกแล้วตีหนึ่งกว่าๆแล้วอะไรเงี้ยเขาก็มาเล่ากันเองแล้วอ้ำมารู้ทีหลังอ้ำไม่ได้รู้เลยนะคะมารู้ทีหลังเพื่อนๆรู้กันหมดแล้ว
อืม
คือเขาก็ปรึกษากันว่าเอายังไงดีบอกกันยังไงดีนะบอกใครยังไงดีสุดท้ายเขาก็บอกอ้ำแต่อ้ำบอกไม่หมดอ้ำก็เลยต้องตามไปฟังเอง
อืม อืมอืมแต่ซึ่งก็บอกจริงๆเรื่องมันเกิดที่ร้านที่สองไม่ใช่เกิดที่ร้านแรก
นั่นแหละค่ะ ร้านแรกเพื่อนอ้ำไม่รู้เพื่อนอ้ำไม่ได้ไปคืออ้ำเพื่อนก็งงว่าไม่ใช่รูปนั้นที่คนปล่อยมาจะมามาถามว่าเพื่อนอ้ำปล่อยเพื่อนอ้ำไม่ได้ปล่อยนะเพราะรูปนั้นไม่ใช่ชุดเดียวกันแต่คนละร้านกันค่ะ
อ่ะ อ๋อ คนละสถานที่กัน
คนละสถานที่ไม่เกี่ยวเพื่อนอ้ำเลยอย่างเงี้ย
อืมพี่รู้สึกไงว่าการที่เราไม่ได้ออกมาออกมาอธิบายตั้งแต่ที่แรกคนก็เลยตีความ
โทรศัพท์อ้ำพังแต่อ้ำก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าที่อ้ำไม่พูดนะเราไม่พาดพิงถึงใครนะคือเราแซวก็เหมือนชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองคุยกันอ่ะนึกออกปะเฮ้ยดาราเนี่ยดาราเนี่ยเฮ้ยโอ๊ยเป็นอย่างนี้เหรอแต่มันเป็นชาวบ้านนั้นคือชาวบ้านตัวเองอ่ะมันก็เป็นเรื่องของตัวเองก็คือเราก็เมาคุยกับเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งเราบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราไม่พาดพิงชื่อนะเพราะเราไม่ได้ทำเพื่อใครนะแบบคุณพ่อพกไม่สบายอยู่เราก็ไม่อยากที่จะพูดอะไรเลย
อืม
ก็เงียบแต่โทรศัพท์อ้ำพังจริงๆทั้งสองเครื่อง
อืม
พังจริงๆค่ะแล้วก็เลยเออก็กะว่าจะอยากพิมพ์อะไรนิดนึงตอนอักษรใช่ไหมคะอักษรย่อ
อืม
ซึ่งตอนนั้นมันพังก็ อ่าแต่น้องน้องเขาออกมาพูดแล้วว่าอ่ะน้องมินบอกไม่ใช่ไม่ใช่เออก็โอเคสบายใจขึ้นค่ะ
อืม
แต่ว่าก่อนระหว่างนั้นมันก็เหมือนแบบเรื่องราวมันค่อนข้างแบบว่าจับจับ
ใช่ใช่ค่ะ
ต้นชนปลายอะไรไม่ถูก
อ้ำมาช้าตอนนั้นอ้ำมาไม่ได้เข้าไปดูแต่ตอนเมื่ออ้ำอ้ำเพิ่งมาดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วป่าวว่าที่อ้ำเข้ามา เขามานั่งอ่านข่าวอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วทุกวันนี้ได้เคลียร์กับสิ่งที่เกิดรอบข้างไหมครับกับคุณพกเองกับพี่เอกับ
พี่เอเนี่ยโหอ้ำ ก็สงสารเขานะว่าอ้ำด่าไปทุกชั่วโมงแบบ อะไรว่าเกิดอะไรขึ้นคือจริงพี่เอต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องเรื่องอ่ะมันไม่มีอะไรเลยเพราะเราอ่ะคุยกันในกลุ่มของเราแล้วเราก็พูดแล้วว่าเราจะไม่ออกไปพูดข้างนอกนะเพราะว่าเราไม่ได้เลิกกันด้วยสาเหตุมือที่สามหรืออะไรก็ตามคือพี่เอเป็นคนที่พวกเราทุกคนส่วนมากแล้วอ้ำไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเลิกกับแฟนจะเป็นคนที่ไม่บอกพี่เอเลยเพราะว่าบอกไม่ได้เลยพี่เออ่ะ คือทุกคนอาจจะรู้
เขาเป็นห่วงเรา
รู้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วใช่ไหมคะเราจะไม่เคยพูดแต่ครั้งนี้พี่เอรู้ก่อนเราเรื่องก็เป็นอย่างนี้จริงๆพี่เอเป็นคนคือเขาน่ารักมากอ้ำรู้ว่าเขารักและเขาเป็นห่วงมากแต่เขาว่า เขาคิดว่าทุกคนคือเพื่อนเขาที่เขาเล่าอ้ำบอกไม่ได้มันไม่มีใครเพื่อนเราหรอกอะลองดูสิสิ่งที่ทำเนี่ยคือลองดูว่าใช่เพื่อนหรือเปล่าแล้วจะมาบอกว่าเป็นน้องรักของพี่เอแต่ละคนไม่ใช่ละค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าพี่เอมันไม่ได้นะ
จริงๆพี่เอ็มสงสารเขาไหมว่าทัวร์ไปลง
ดุเขาไปแล้วเขาก็เลยอ่ะ เจ็บคอเลยไม่พูดเยอะจังเลยอ่ะ เสียงแหบเลยอ่ะ
อ่า
แล้วเขาก็เลย โทรหาอ้ำมันอีกวันตีสี่ตีห้าตีสี่ตีห้าหกโมงเช้าเพื่อให้อ้ำอ่ะติดต่อน้องแมทให้เรื่องอยากพี่เออยากขอโทษอ้ำบอกว่า อะไรวะนี่มันตีสี่ตีห้าอ้ำบอกว่า จะให้น้องอู๋เพื่อนแมท ซึ่งอู๋เนี่ยรู้จักอ้ำรู้จักพก โทรติดต่อให้หน่อยซึ่งบอกเฮ้ยนี่มันตีสี่ไม่ได้พี่เอโทรไปทีตีห้าไม่ได้เธอมันเช้าไปหกโมงไม่ได้ขอเจ็ดโมงครึ่งแล้วกันฉันจะโทรหาเขาให้อ่ะอู๋ตื่นไปถ่ายละครพอดีก็เลยคุยให้ก็เลยอู๋ก็พวกคุยพี่เอเข้าไปและอ้ำเนี่ยโทรไป หาอู๋ที่หลังว่าเขาคุยได้คุยกันหรือยัง
อ่า
อู๋ก็บอกอยู่ในสายเลยพี่เข้ามาไหมแล้วก็เข้าไปพี่เอก็เลยขอโทษน้องแมทคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับอ้ำอ้ำก็แค่เข้าไปพูดว่าเอ้ยพี่เอเขาไม่ตั้งใจจริงๆนะพี่เอเขาก็รู้สึกผิดเขานอนไม่หลับเลยอะไรเงี้ยไอดีแต่ของอ้ำครั้งนี้อ้ำปรึกษาทนายตั้มเรียบร้อยแล้วว่าช่วยช่วยดูแลอ้ำหน่อยเนาะอะไรเงี้ยค่ะรอดของเราเพราะอันนี้อ้ำไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
แสดงว่าคอมเมนต์มันรุนแรงใช่ไหมคะพี่อั้ม
ทำไมทำไมอยู่ดี
ใช่มีบางอันน้ำเจออะไรเงี้ยค่ะว่าอ้ำปล่อยรูปป่ะ ว่าหึงหวงไม่เคยหึงหวงผู้ชายคนนี้เลยไม่เคยทะเลาะกันเรื่องเรื่องอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องจัดการกับสิ่งที่
ต้องปกป้องตัวเอง
เออ
โอ้ยอยู่ๆมาด่าคิดว่าเฮ้ยคนเรามาด่ากันได้ด้วยหรอแบบไม่ผิดอะไรเงี้ยหรอมาด่ากันได้ด้วยหรออย่างเงี้ย
ประมาณกี่รายคะพี่อ้ำบอก
เออทนายตั้มบอกให้รอถามทนายตั้มเลย
พาพี่อ้ำสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง
เรื่องมันเกิดขึ้นจริงมาทุกปีคนไม่รู้มันทะเลาะกันมาตลอดอยู่แล้วค่ะเรื่องนี้มันนานแล้วอะไรเงี้ยสำหรับเรามานานแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจริงๆอยากให้จบกันได้ดี
อืมแต่แต่ในบางส่วนเขาก็รู้สึกว่าเสียดายแล้วก็เสียใจแทนเราว่า
ค่ะ ใช่อ้ำก็ขอบคุณมากเลยนานๆจะมีคนสงสารเรื่องอ้ำเรื่องผู้ชายทีนึงอะไรเงี้ย
เออ
คืออ้ำก็ยังงงเลยว่าเฮ้ยอ้ำบอกหยุดนะเพื่อนๆไม่ต้องเพื่อนๆก็บอกว่าอยากจะช่วยกันแบบหยุดนะหยุดนะเพราะว่าไม่เคยเลยสักครั้งที่เลิกกับผู้ชายแล้วจะมีคนสงสารนี่เป็นครั้งแรกตอนแรกนะอ้าวแล้วทัวร์กลับไปอย่างมา
เออ
คืออะไรเอางงมากเลยเพื่อนมาเล่าให้พี่ฟังคือฉันงงมากเลยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ขออนุญาตถามนัยยะ
เดี๋ยวขอน้ำด้วยนะ
เออกับเพื่อนตอนนั้นมันคืออะไร
เราเราคือชาวบ้านชาวบ้านสองนั่งเมาส์กันอันนี้เขาบอกว่าเราเมาส์กันเรื่องอื่นเราไม่เคยมาเราไม่เคยออกไปนอกกลุ่มเลยสักนิดหนึ่ง ใช่คือเขาไม่ได้บอกว่าจับมือเข้ากับเพื่อนอ้าแบบเล่นกันเองแต่เขาบอกว่า เออพี่พกเป็นสุภาพบุรุษดูแลน้องๆทุกคนเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือคนไปตีความกันเองใช่ไหม
เรา ใช่เราก็แซวกันเองในกลุ่มเพื่อนก็คือแซวกันเฮ้ยมึงอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเอง